สวัสดีครับพี่น้อง FC วันนี้ทีมงานทีเมืองพหลจะมาอัปเดตคู่มวยปรับเปลี่ยนของศึกมวยไทย 7 สีคู่เอกคู่ที่ 4 ประจำวันอาทิตย์ที่ 22 ตุลาคม 2566 เนื่องจากคู่ที่ 4 เอกลักษณ์ไม่พร้อมชกครับ ทางผู้จัดหามวยมาแทน ในพิกัด 122 ปอนด์มาดูคู่ชกกันครับ ก่อนเริ่มวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทย 7 สีประจำวันอาทิตย์นี้ขอฝากผู้สนับสนุนไว้ด้วยนะครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาที่ลุ้นที่เชียร์ดีๆ ขอแนะนำเลยครับที่พักยก 168 มวยพักยกระบบออโต้ เปิดราคาเดียวกับสนามมีครบหมดทุกเกมกีฬา มวยเดี่ยว มวยสเต็ป มวยพักยก ออกตัวบังทุนได้ตลอดครับ หากพี่น้องท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์สอบถามรายละเอียดกันก่อนได้ที่ @pakyok168 พี่น้องบอกว่าทีมเมืองพหลแนะนำมารับประกันการเงินมั่นคง ฝากถอนไวต้อง @pakyok168 ครับ มุมแดง เพชรน้ำงาม VK เขาใหญ่อายุ 22 ปี สูง 175 เซนติเมตร เป็นมวยซ้ายฝีมือจังหวัดขอนแก่น ซ้อมที่ค่ายพันธมิตร ชื่อเดิม เพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตร เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องปั้มรัดมัดตีค้ำแทงลึกบู๊ดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงครับ 3 ไฟต์ล่าสุดมีนาคม 66 ชนะคะแนนสตังทองช5พยัคฆ์ กรกฎาคม 66 ชนะคะแนนเมาคลีวอจักราวุธ สิงหาคม 66 ชนะคะแนน 9 ล้านสจแดนระยอง มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงิน เพชรกล้าอินไฟสไตล์ อายุ 20 ปี สูง 172 เซนติเมตร เป็นมวยขวาเข่า จังหวัดบุรีรัมย์ ซ้อมที่ค่าย FA Group ชื่อเดิมยกเงินเดชเพชรสีทอง เป็นมวยเข่าล็อกลัดตีเหนียวแน่น สาดแข้งขวางหน้าดันแทง ปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงครับ 3 ไฟต์ล่าสุด มิถุนายน 66 แพ้คะแนน 9 ล้านสจแดนระยอง กรกฎาคม 66 แพ้คะแนน เพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้ม กันยายน 66 ชนะคะแนนราชเดชสเพชรจำรัด เปรียบเทียบเสียดสีกันแล้วครับ ทั้งคู่เคยชกกับ 9 ล้านมา เพชรกล้าแพ้มา ส่วนเพชรน้ำงามชนะมาครับ และชอบไปที่มวยยืนในรายการช่วงชก ทางมวย ความเร็ว และจังหวะฝีมือการตัดสินใจดีกว่าครับ ส่วนตัวคู่นี้ออกไปที่เพชรน้ำงาม VK เขาใหญ่จะเบียดชนะเพชรกล้าอินไฟสไตล์ไปได้อย่างสนุกมันเร้าใจมีลุ้นมันทุกยกครับ สุดท้ายนี้ฝากพี่น้อง FC ที่รับชมและชอบฝากกดถูกใจ กดติดตามและกดกระดิ่ง หรือหากมีโฆษณารบกวนช่วยดูไม่กดข้ามให้กับทางช่องจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ และขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงโชคดีรวยๆเฮงๆ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ